เฮ้ย ตัวอะไรวะ จัมโบ้ระวัง
อาจารย์คมสอนวิธีการใช้อักขระยันต์องค์ความรู้ต่างๆและสอนการควบคุมออร่าขั้นพื้นฐาน จัมโบ้ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะนี่เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้ดีกว่าหลายๆอย่างที่เขาเคยทำมา
ตัวอักษรนี้เรียกว่าอุณาโลม เป็นสัญลักษณ์คล้ายกับเลขเก้าไทย เขียนได้ทั้งเวียนซ้ายหรือเวียนขวา ในทางศาสนาพุทธและฮินดูมีความหมายไปในทางมงคล เวลาจะเจิมบ้านเจิมรถแบบเนี้ย เองก็คงจะเคยเห็นใช่ไหม ตามคติของฮินดู คำว่าอุณาโลมมาจากคำว่าโอม เป็นคำเริ่มต้นก่อนที่เราจะใช้เอ่ยอาคม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ผมเคยเห็นพี่คมเขียนแบบนี้ตอนสู้กับกระสือหมู
เจ้าเด็กคนนี้มันอัจฉริยะ สมาธิได้ถึงระดับเกินสามสิบนาทีไปแล้ว กว่าตัวเราจะทำได้ ใช้เวลาอยู่ตั้งหลายเดือน แต่เจ้าหมอนี่กลับทำได้ในไม่ถึงอาทิตย์ เป็นคนที่มีญาณสมาธิเป็นเลิศ เข้าขั้นหนึ่งร้อยปีจะมีสักคนหนึ่ง
อาจารย์คมรู้สึกทึ่งในความอัจฉริยะของจัมโบ้ คนเราจะมีสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ถนัดและไม่ถนัดปะปนกันไป เห็นได้ชัดว่าจัมโบ้มีเซนส์ความเข้าใจในสมาธิและไสยศาสตร์ในระดับสูง เหมือนเขาค้นพบสิ่งที่สามารถทำมันออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเขามีคุณสมบัติของผู้สยบไตรภพ
นี่คืออาคมนาคาเล่นไฟ เป็นการขอพลังจากองค์เทพเพื่อทำให้เกิดเป็นระเบิดเพื่อป้องกันตัว ความรุนแรงขึ้นอยู่กับออร่าที่ใส่เข้าไป เป็นอาคมที่ใช้งานยากเพราะการกะจังหวะให้ไประเบิดใส่ศัตรูที่เคลื่อนไหว เป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ คนจึงนิยมใช้เป็นอาคมไว้ป้องกันตัว มากกว่าเป็นอาคมไว้ใช้โจมตี
โห มันเจ๋งมาก ไม่ต้องเสียเงินซื้อประทัดมาเล่นวันออกพรรษาแล้วผม
เป็นไงบ้างนะจัมโบ้ไม่เจอกันหลายวันเลย ดูแข็งแรงขึ้นมากเลยนะเองเนี่ย
สวัสดีครับลุงทอง ลุงเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอลุงเลยตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
เออเออข้าสบายดี บ้านก็ซ่อมเสร็จแล้วละ อ่ะนี่ตั้มกับหนูผีฝากมาให้ข้าวกะเพราของโปรดเอง
กำลังหิวอยู่เลย คิดถึงหมูกรอบสุดๆเลยตอนนี้ ขอบคุณครับลุงทอง
ทำไมมาซะเย็นขนาดนั้นล่ะอา
คมข้าขอคุยธุระกับเองหน่อยสิ มันมีเรื่องบางอย่างที่น่าจะเป็นปัญหาแน่ๆต่อจากนี้
ทั้งสองคุยกันอยู่นานจนเวลาล่วงเลยไป อาจารย์คมตัดสินใจออกไปนอกป่าเพื่อสืบเรื่องราวที่ลุงทองนำมาแจ้งให้ฟัง และได้ขอให้ลุงทองพักในป่าอยู่กับจัมโบ้คืนนี้
ตอนนี้มันค่ำแล้วคนธรรมดาแบบอาถือว่าอันตรายมากในป่านี้ คืนนี้นอนที่ห้างไปเลยไม่ต้องกลับเรื่องที่อาเล่าผมจะต้องรีบสืบให้ไวที่สุด ได้ความยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาผมจะเล่าให้ฟังไอ้นี่มันอะไรวะรู้สึกไม่ดีเลย คงต้องรีบกลับเข้ามาคืนนี้แล้วสิ
ทั้งสองคุยกันสนุกสนานเพราะไม่ได้เจอกันนาน จนเวลาผ่านไป จัมโบ้รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง ความรู้สึกที่ทำให้เขาหวาดกลัว สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาทำงาน ลุงทอง ผมรู้สึกแปลกๆไม่ได้ยินเสียงแมลงหรือว่าเสียงนกมาสักพักแล้วสังหรณ์ใจไม่ดีเลย ไม่ใช่แค่จัมโบ้ที่รู้สึกแม้แต่ลุงทองเองก็เช่นกัน ทั้งสองนั่งอยู่เงียบๆสายตาเริ่มหวาดระแวงสอดส่องไปมา จัมโบ้ได้กลิ่นเหม็นสาบรุนแรง มันมากขึ้นและมากขึ้นจนเขาเกือบจะอาเจียนออกมา กลิ่นนี้มันอะไรกัน ยิ่งกว่าซากศพนับร้อย เหมือนเอาหมาตายมากองรวมกันจนสูงเป็นภูเขาเลย เพราะจัมโบ้ขัดเกลาสมาธิจนอยู่ในระดับเหนือมนุษย์ การมีสติช่างสังเกตของเขาไประดับสูงยิ่งกว่านายพราน การรับรู้ถึงอันตรายและกลิ่นความตาย จัมโบ้รู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ สิ่งนั้นมันรอโอกาสที่อาจารย์คมออกไปจากป่า เพื่อจะกินเขาทั้งสองเป็นอาหาร
เฮ้ย ตัวอะไรวะ จัมโบ้ระวัง
ตะบองพลำสัตว์รูปร่างคล้ายตะขาบแต่มีขนาดที่ใหญ่โตกว่าหลายเท่า เป็นตำนานเรื่องเล่าในป่าของไทยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว แม้รูปร่างจะคล้ายตะขาบ แต่สิ่งที่จัมโบ้กับลูกทองเห็นมันช่างสยดสยองยิ่งกว่านั้นมาก ทั้งคู่รู้ดีว่าปืนลูกซองลงอาคมที่ได้มาจากอาจารย์คมนั้น คงไม่อาจทำบาดแผลให้มันได้ ทำได้แค่ภาวนาขอให้มันยอมแพ้และเดินจากไปเท่านั้น
เหมือนมันจะเข้ามาไม่ได้นะ อาคมเขตแดนของอาจารย์คมช่วยเราไว้จริงๆ
ผมก็คิดแบบนั้นว่าแต่ลุงเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม
ตะบองพลำใหญ่ยงอยู่ในป่าดง ตัวดุจตะขาบไฟแดงมีพิษมีฤทธิ์เรี่ยวแรง พบช้างกลางแปลงเข้าปั้มเข้ารัดกัดกิน มันเป็นเรื่องเล่าเมื่อนานมาแล้ว เมื่อกว่าร้อยปีก่อน ตะบองพลำ
ผมก็คุ้นๆชื่อนี้ หวังว่ามันจะยอมแพ้ไม่เข้ามาในเขตอาคมของเราอีกนะ บทประพันธ์ข้างต้นที่ลุงทองกล่าว มาจากเรื่องพระหุบาทสัตวาธิธานของพระยาศรีสุนทรโวหารนักเขียนนักประพันธ์ และนักภาษาศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีตำนานอีกเรื่องกล่าวว่ากลุ่มนักสำรวจเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเดินทางมายังหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งและได้พบกับป้องของสัตว์ชนิดหนึ่งที่คล้ายป้องของตะขาบแขวนอยู่หน้าบ้านขนาดของมันใหญ่ราวๆหกสิบเซนติเมตรหากตะขาบตัวหนึ่งมีราวสามสิบป้องสัตว์ตัวนี้ที่คาดว่าจะเป็นตะบองพลำจะมีความยาวถึงสิบแปดเมตรหรือเทียบได้กับรถเก๋งต่อกันสี่คันเลยทีเดียว
มันน่าจะรู้ว่าเข้ามาไม่ได้เลยจากไปแล้วแน่ๆ
เดรัจฉานตนนี้มีสติปัญญามันหลอกให้ทั้งคู่ตายใจ เพื่อหาจังหวะเข้าโจมตีจากความมืดอีกครั้ง อาคมกันห้างของอาจารย์คมลดลงอย่างชัดเจน มันรู้ตัวดีว่าที่กำลังทำอยู่นั้นได้ผล ไม่รอช้ามันเข้าจู่โจมอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ลุงทองมองท่าไม่ดีหวังใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ล่อให้มันออกห่างจากจัมโบ้
อยู่นี่โว้ย ตามมาสิว่าไอ้ตะขาบหน้าผี
เฮ้ย ลุงทองอย่าออกไป
มาสิว่าไอ้ตะขาบบ้า
ลุงทอง โธ่เฮ้ยบ้าจริง
ลงมาทำไมวะไอ้จัมโบ้ อุตส่าห์จะล่อมันออกมาให้
บ้าเหรอลุงอย่าทำแบบนั้นอีกนะ เอาวะเป็นไงเป็นกันมีแค่ไอ้นี่แล้ว แต่ระเบิดของเราคงทำอะไรมันไม่ได้มาก คงต้องยัดออร่าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีแค่ตรงนั้นตะขาบจะมีข้อต่อระหว่างป้อง เอาไปยัดไว้ตรงนั้นและใช้อาคมนาคาเล่นไฟ น่าจะพอทำให้มันบาดเจ็บแล้วช้าลงได้บ้าง ใช้จังหวะนั้นพาลุงทองหนีขึ้นห้างไป จัมโบ้รอจังหวะที่ตะบองพลำเข้ามาใกล้ๆ เอาไปกินซะ ยัดวัตถุอาคมเข้าไประหว่างป้องของมัน <laughs> เจ็บชะมัด พลาดจนได้เรา
จัมโบ้
มัน มันมันกำลังมาแล้ว โอม จงดับสูญ นาคาเล่นไฟ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
ไอ้คม ทำไมเอ็งกลับมาเร็วจัง เอ็งเห็นแล้วใช่ไหมไอ้ตะขาบตัวนั้น จัมโบ้เป็นคนจัดการมัน
ผมสังหรณ์ใจไม่ดีไปได้ครึ่งทางก็เลยกลับมาเลย เป็นไปตามคาดจริงๆ ตะบองพลำสินะอา ผมเองก็เพิ่งเคยเจอ ว่าแต่ไอ้หลุมระเบิดเนี่ย จัมโบ้เป็นคนทำเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ